สวัสดีค่ะ เปิดร้านเปลี่ยนยางรถ 6 ล้อ เริ่มต้นอย่างไร เจ๊สมศรี BMPTRUCK เจ๊สมศรี BMPTRUCK แนะนำแพ็กเกจ 1 เสี่ยพร้อมลุย นี่คือชุดที่มอบความพร้อมสูงสุด ให้แก่ผู้ที่ต้องการเปิดอู่ซ่อมยางรถ 6 ล้อ และรถบรรทุกขนาดกลางค่ะ แพ็กเกจ 1 เสี่ยพร้อมลุย จากเจ๊สมศรี BMPTRUCK คือชุดเครื่องมือ 7 รายการที่สร้างความเชื่อมั่น และผลกำไรได้ทันทีที่เริ่มต้นลงทุนร้านยาง จุดศูนย์กลางความสามารถคือ เครื่องถอดใส่ยางเรเดียน ระบบไฮบริด ไฟฟ้าบวกลม ซึ่งเป็นเครื่องถอดยางรถบรรทุกที่ตอบโจทย์ทั้งความแข็งแกร่งและคล่องตัว เครื่องนี้รับมือกับยางรถบรรทุกขนาด 17.5 ถึง 22.5 นิ้วได้อย่างมืออาชีพค่ะ เพื่อเพิ่มความรวดเร็วและความปลอดภัยในการบริการรถ 6 ล้อ และรถ 10 ล้อ แม่แรงลม 80 ตัน อุปกรณ์ยกที่ให้กำลังเต็มที่ มั่นคงสำหรับการซ่อมช่วงล่าง และการจัดการล้อหนักทุกประเภท บล็อกลม 6,200 นิวตัน พลังที่จำเป็นในการปลดน็อตอะไหล่ 10 ล้อ ที่แน่นหนาอย่างง่ายดายและรวดเร็ว ถังระเบิดยาง 39 ลิตร และเครื่องเบียบยางเรเดียน 22.5 เครื่องมือเสริมที่ช่วยให้กระบวนการถอดและประกอบยางขนาดใหญ่ เป็นไปอย่างรวดเร็วและเป็นมาตรฐาน นอกจากนี้ยังมีชุดหัวถอดขอบ 16 ที่ช่วยให้ร้านยางสามารถรับงานรถยนต์ทั่วไปได้อีกด้วย แพ็กเกจ 1 เสี่ยพร้อมลุย คือการเริ่มต้นที่ถูกจุด เจ๊สมศรีผู้นำเข้าและจัดจำหน่ายโดยตรง มั่นใจว่าการลงทุนในเครื่องมือคุณภาพ จะทำให้คุณมีชัยค่ะ อะไหล่ดี มีชัยไปกว่าครึ่ง ติดต่อเพื่อรับคำปรึกษาแผนธุรกิจได้เลย ปรึกษาเรื่องเครื่องถอดยางสำหรับรถบรรทุกโดยตรงกับผู้เชี่ยวชาญเพื่อความสำเร็จที่ยั่งยืน ติดต่อสอบถามเจ๊สมศรีได้เลยค่ะ ออฟฟิศ 02 328 7730 สายด่วน 081 854 1580 086 326 6250 แอดไลน์ @bmp-qt ดูสินค้าเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ bmptruck.com.